ค่ะ วันนี้มาพบกับเกมซากุระซิมูเลเตอร์กันนะคะ เราจะมาบอกว่า ข้อสงสัยในเกมซากุระซิมูเลเตอร์สามข้อนะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะ ก่อนแรกนะคะจะเป็นแบบ จะไปที่โรงเรียนนะคะ นี่นี่ไม่ใช่ไปโรงเรียน เห็นนะไม่ใช่ไปโรงเรียนนะคะ ทำไมคุณป้าคนนี้ถึงเดินทั้งวันทั้งคืนเลย ต่อไป ต่อไป
กูเตือนมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่ายุ่งกับพิมพ์ ข่าวเนี้ย
ต่อไป
กูจะแจ้งจับมึง
ทำไม
มึงแจ้ง
ถึงพี่คนนี้เดินทั้งวันทั้งคืนเลย ต่อไปนะ จะแบบ ใส่ชุดคนท้องอะไรแบบเนี้ย ทุกคนอยู่ไหนแล้วอ่ะ ชุดคนท้อง
พาพี่วีไปด้วย
ชุดคนท้องหายอ่ะ เฮ้ย ไหนชุดคนท้อง
ยังเสียมันไป
เบรกขอโทษขออภัยนะคะที่ชักช้า ขออภัยจริงๆเพราะเราหาไม่พบอ่ะ อันนี้ไง นี่ไง อันนี้ไง มา เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู สองก็จะต่อไป
นี่ ไปไหนมาไหนหาระวังตัวซะบ้างสิ เห็นมาแล้วคนอื่นก็เดือดร้อนกันไปทั่ว
พอใส่ชุดคนทองแล้ว
เอ๊ะ นี่พี่ชายฉันนี่พิมพ์
ครับ
ยายพิมพ์คนเดียวเนี่ยยังเดือดร้อนไม่พอแล้วยังไงฮะ
ผมมาบอกอาว่า ผมจะให้มาอยู่ที่นี่ทำงานชดใช้หนี้ผมครับ
แน่ใจเหรอลัง
ครับ
พอใส่ชุดคุณทองแล้วทำไมเราไม่ตาย ใครก็ไม่ตายเลย
เต้ย
นี่พอเราต่อยก็ไม่ตายนะคะ
ซอยไปหาของให้มันอยู่เนี่ย
พอเรา
ครับ
พอเราพอใครอ่ะ
เราเริ่มงานตอนไหน
มาต่อยเราก็ไม่ตายอ่ะทุกคน
มือ ให้มันเห็นงานอยู่ไรเลย
ก็ได้จบไปแล้วนะคะ
คุณลันคะ
ทำไมอะไรนะ
สภาพหยอดน้ำข้าวต้มแบบนี้
แบบ
สิเฮ็ดงานไหวอยู่บ่คะ
ขันมันต้องข้านไป
นี่แน่ นี่แน่ตายซะตายซะ
ก็ให้มันข้านไป
ตายซะตายซะ ตายซะ ตายซะตายซะ
ฉันไหวบ่ละนี่โอ้ย
ตายซะ
ฉันขอไปนอนกับพี่ได้ไหม
บ่ได้ ผมบอกคุณจักเถื่อนะ ว่าอย่าออกไปข้างนอกผู้เดียวคันผมบ่ได้ไปนำ
ตายทำไมมันไม่ตาย เอ้า
แต่ฉันต้องออกไปซื้อของทำแผลให้อาคุณอะ
มัน ไม่ใช่กำลังเหรอ
แหม แต่ก็อย่าออกไปกับตะไนสองคน
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายเลยอ่ะ
อย่ามาโทษอาผมเลย
เออ
คันคุณบ่ได้อยากออกไปบ่ว่าไผก็ลากคุณออกไปบ่ได้
มันไม่ตายเลยวะ อ่า ก็ ก็ได้จบไปแล้วนะคะกับเกมซากุระซิมูเลเตอร์ ข้อสงสัย สามข้อนะคะ บ๊ายบาย